โอ้ยคุณผู้ชมค่ะกำลังชื่นชมกับผักแปลงน้อยนะคะ แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเองเนี่ยนะคะ เคยสงสัยไหมคะ ถ้าเราไม่มีที่ดินทำกินแล้วเราได้ที่ดินจากสปกมา ที่ดินเหล่านี้ได้มาจากไหนอย่างไร วันนี้มีคำตอบในละครสั้นเบาสบายจากสปกไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับร้านแผ่นดินทองคำครับ อ๋อสั่งน้ำกับขนมเหรอครับ ออเดอร์มาได้เลยครับ เดี๋ยวผมรีบไปส่งให้ถึงที่เลย โอเคครับเอา อ๋อโอเคครับผม
แหมแผ่นดินช่วงนี้ขายดีเลยอะดิ
อืม แล้วอิงกี้อยากกินอะไรเพิ่มเปล่ามีขนมแปรรูปจากสินค้าเกษตรของเกษตรกรในเขตพื้นที่ปฏิรูปใหม่เพียบเลยนะ เลือกได้เลย
อืม อ้าวเลือกอืม ได้เราว่า เราอยากกินทองม้วน งั้น อันนี้ละกัน
อร่อยนะ
ทองม้วนแก้วเจ้าจอมรสกะทิสดหมูหยอง อร่อยมากเลยอะ อันนี้เกษตรกรทำเองจริงดิ
จริง
มาจากที่ไหนอะ
อันนี้เหรอมาจากสปกสุพรรณบุรีอ่ะพวกเขาทำกันเองเลยนะ
อืม
ครั้งแรกที่เราชิมนะอร่อยเราเลยเอามาวางขายที่ร้านเรา
อืมเจ๋งมากเขาขายดีไหมอะ
อุ้ยดีมากเลยอันเนี้ย
อืม
แล้วก็ดูเหมือนจะตกได้อีกคนนึง
ใครอะ
เนี่ยตั้งแต่เปิดกล่องมาเห็นยังกินไม่หยุดเลย
ก็มันอร่อยอะ อืม
แล้วนี่อ่านอะไรเนี่ย
อ๋อ ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าที่ดินสปกที่เขาเอามาแจกเกษตรกรอะมาจากไหน เราก็เลยต้องมาหาข้อมูลหน่อยอะ
อืม โหเรื่องแค่นี้เองทำไมอิงกี้ไม่ไปถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่สปกเองอะ
หึ
ก็เดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์ที่สวนข้างหลังพอดีเลย เห็นว่าพี่ๆเขาลงพื้นที่แถวนั้นด้วยนะ ไปด้วยกันเปล่า
ได้เหรอ ไปดิ
ไป เดี๋ยวขอจัดออเดอร์นะ
อืม เดี๋ยวกินรอ
อืมอย่าลืมจ่ายเงินด้วยนะ
อื
เออ
ม
อ่ะโอเคอันนี้สองอันนี้สองไป
เอานี้ไปด้วยได้ปะ
ก็ไปดิ
แผ่นดินรอด้วย
โกอิงกี้เดินช้าเนี่ยลูกค้าเขาก็รอพอดีดิ
เราเดินช้าที่ไหน ก็แผ่นดินนะขายาว ใครจะไปเดินตามทัน เนี่ย ไม่เห็นใจคนตัวเล็กน่ารักแบบเราบ้างเลย
น่ารัก
อืมทำไมอ่ะ เราไม่น่ารักหรอ
จ้าน่ารักจ้าถ้าไม่น่ารักจะมีคนติดตามเยอะเหรอ
คอนเทนต์เราก็ดีด้วย
โหอันนี้ยอมรับเลยจ้ะเนี่ยคอนเทนต์ในช่องอิงกี้นะดีมากเลยนะแต่ตอนเนี้ยเราจะไปกันได้ยังลูกค้าก็รออยู่เนี่ยมัวแต่เดินไปกินไปเดี๋ยวก็ติดคอพอดีหรอก
ไปดิ พูดอยู่นั่นแหละ มาเร็ว มาเร็ว
โหกินอิ่มแล้วมีแรงกันดิ
มาเร็ว
ขนมมาส่งแล้วครับ
อ้าวแผ่นดินมาส่งเองเลยเหรอเนี่ย
<laughs> วันนี้ผมมีผู้ช่วยอะครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อิงกี้นะคะ ปกติเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่แผ่นดินส่งขนมค่ะ
อิงกี้เขาเป็นเจ้าหนูจำไม่อะครับพอดีว่าวันนี้อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับที่ดินสปกนะครับเลยขอผมมาด้วย
จริงๆ วันนี้เจอพี่น้ำดีเลยค่ะ พี่น้ำพอมีเวลานิดนึงไหมคะ พอดีมี เอฟ ซี ของอิงกี้เนี่ยเขาอยากรู้ว่าที่ดินที่สปกเอามาแจกให้กับเกษตรกรนะคะทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลยอะคะ
ได้ค่ะได้ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
งั้นเดี๋ยวขออัดวิดีโอไปลง channel ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวนั่งกันก่อนนะ
อ่าครับ
หนึ่ง สอง สาม
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะ การที่สปกเนี่ยนำที่ดินต่างๆ มาจัดสรรให้กับเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยเรามีการแบ่งที่ดินออกเป็นสองแบบค่ะ คือที่ดินของรัฐแล้วก็ที่ดินของเอกชนค่ะ
อืม ที่ดินของรัฐคืออะไรเหรอคะ
ที่ดินของรัฐ หมายความว่า หนึ่ง ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน แต่พลเมืองเลิกใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้น
สอง ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน หรือสำหรับใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ หรือที่ดินที่ได้มีการสงวนไว้ หรือหวงห้ามไว้ตามความต้องการของทางราชการ เมื่อกระทรวงการคลังได้ให้ความยินยอมแล้ว
แล้วก็ สาม ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่รกร้าง ว่างเปล่า หรือที่ดินที่ มีผู้เวนคืน หรือทอดทิ้ง หรือกลับมาเป็นของแผ่นดิน โดยประการอื่นตามกฎหมายทั้งปวง และที่ดินผืนนั้น อยู่นอกเขตพื้นที่ป่าไม้ถาวร ตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะ
แล้วก็ในเขตที่ดินที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีการมอบอำนาจหน้าที่ให้กับสปก.นำที่ดินนั้นมาใช้ในการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม โดยได้มีการออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือที่เราเรียกกันว่าสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งค่ะ
แล้วที่ดินของเอกชนล่ะครับ หมายความว่าทางสปก.ไปหาซื้อมาเหรอครับ
ใช่จ้ะเข้าใจถูกแล้วสปก.เนี่ยมีการจัดซื้อที่ดินไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่เป็นโฉนดหรือที่ดินที่เป็นเอกสารนสสามกหรือว่าไปเวนคืนที่ดินซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็จะมีการนำมาจัดสรรให้กับเกษตรกรผู้เช่าที่ดินหรือผู้ที่ไร้ที่ดินทำกินหรือผู้ที่มีการขอขึ้นทะเบียนรับการจัดสรรที่ดินจากสปก.จ้ะโดยให้เข้าทำประโยชน์โดยได้รับสิทธิการเช่าหรือเช่าซื้อจ้ะ
โดยแบ่งที่ดินเอกชนของสปก.ออกเป็นสี่ประเภทค่ะ
นั่นก็คือ หนึ่ง ที่ดินพระราชทาน สอง ที่ดินราชพัสดุ สาม ที่ดินบริจาค
แล้วก็ สี่ ที่ดินที่จัดซื้อโดยใช้เงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
แล้วอย่างนี้คนที่ได้รับการจัดสรรที่ดินก็จะไม่รู้ดิครับว่าตัวเองจะได้รับที่ดินประเภทไหน
อ๋อ ก็เราจะมีการประกาศเขตที่ดินที่จะปฏิรูปก่อนอยู่แล้ว ก่อนที่เราจะไปจัดสรรให้กับเกษตรกร ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยในแต่ละพื้นที่ก็จะมีในสี่รูปแบบนี้แหละ แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่
แต่ไม่ว่าจะได้รับที่ดินในรูปแบบไหน เมื่อได้รับการปฏิรูปแล้ว เกษตรกรก็จะได้รับการจัดสรรในรูปแบบเดียวกัน และก็จะมีการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าสปก.มีแนวการพัฒนาชีวิตให้อยู่ดีกินดี แล้วก็ก้าวไปสู่แผ่นดินทองคำนั่นเองค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เองนะคะขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะ
ว่าแต่วันนี้ตั้งโรอัพทำไมเหรอคะจะทำอะไรกันเหรอคะ
ก็พี่มาส่งเสริมเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจ้ะ ตอนนี้ก็ร่วมกับหลายหน่วยงานด้วยนะ
ร่วมทำไมเหรอคะ
นี่อิงกี้ เราทำงานคนเดียวจะไปเท่ากับการรวมความคิดกันหลายกลุ่มเหรอหึ
อืม ใช่จ้ะ แผ่นดินพูดถูก หลายคนหลายหน่วยงานร่วมมือกัน การทำงานก็ต้องดีขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้ว
ใช่ ตอนนี้ก็ร่วมมือกัน เก้า หน่วยงานแล้วนะ
หืมมีที่ไหนบ้างเหรอคะ
ตอนนี้ก็จะมีกรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ และกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
แล้วก็มีสำนักงานการปฏิรูปที่ดิน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วก็กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจ้ะ
แล้วก็จะมีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ต่อไปก็จะเป็นสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ที่เขามาสร้างพระอันให้กับคนที่ได้รับการจัดสรรที่ดินน่ะ
และสุดท้ายก็จะเป็นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นน่ะ
หุยแผ่นดินเก่งอ่ะรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
รู้ดิก็พี่น้ำอ่ะเลิกจากงานมาก็มาเล่าให้ฟังทุกวันแหละว่าสปกเขาทำอะไรบ้างใช่ปะ
แผ่นดินนี่ทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งเท่แบบเนี้ย เป็นแฟนกับอิงไหม
ค่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
เอาเลย
เออแล้วก็นี่น้องอิงกี้คะถ้าเกิดว่าอยากจะทำ channel เกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้สปกเนี่ยก็มาถามพวกพี่ได้ตลอดเลยนะเพราะว่ายังมีอีกหลายคนเลยที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนี้หลายๆคนก็จะได้รู้จัก channel ของน้องอิงกี้แล้วก็เราด้วยอยู่ร้านเนี่ยก็รู้จักประชาสัมพันธ์ให้ด้วยเข้าใจปะ
ได้เลยครับ
โห แต่ขนมร้านแผ่นดินนี่น่ากินนะคะ
แหมใช่แล้วครับเมื่อกี้น้องอิงกี้กินหมดตั้งหนึ่งกล่องเลยนะครับ
โห
อุตส่าห์ทำลายหลักฐานไปแล้วก็มันอร่อยเนี่ยค่ะหยุดกินไม่ได้เลยนี่ถ้าเราอยากกินเพิ่มอ่ะซื้อออนไลน์ได้ปะ
ได้ดิเนี่ยในกล่องอ่ะเขาบอกเลยนะว่าขายที่ไหนบ้างแล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อเลยนะถ้าอยากกินอ่ะ
อืม
โทรสั่งได้เลยแต่ถ้าอยากกินตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครับก็ต้องร้านแผ่นดินทองคำของผมเท่านั้นนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ขายเก่ง
เมื่อมีที่ดินทำกินแล้วนะคะ การปรับปรุงบำรุงดินถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามเรื่องราวดีๆ จากทางด้านกรมพัฒนาที่ดินกันค่ะ